สำหรับ EP นี้นะคะก็มาเริ่มกันที่ข้อนี้เลยนะคะ ข้อนี้เขาถามว่าพงศาวดารหมายถึงข้อใด พงศาวดารหมายถึงข้อใด พงศาวดารเคยได้ยินชื่อกันไหมคะเคยได้ยินใช่ไหมพงศาวดารนั่นแหละนะคะ ก็มันเป็นเกี่ยวกับอะไรคะเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะประวัติศาสตร์เมืองประวัติศาสตร์การสร้างชาติความเป็นมาใช่ไหมคะเกี่ยวกับประเทศหรือว่าพระมหากษัตริย์ใช่ไหมอย่างเช่นอะไรคะพงศาวดารกรุงเก่าพงศาวดารจีน หรือว่าอาจจะเป็นพงศาวดารมอญประมาณนี้นะคะ ทีนี้เขาก็ถามเลยว่าหมายถึงข้อใดเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ เราดูกันที่ข้อกอไก่เขาบอกว่า เรื่องราวที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะไม่ใช่ใช่ไหมคะอันนั้นต้องเรียกว่าอะไรคะเรียกว่าพุทธประวัตินะคะอันเนี้ย ต้องเรียกว่าพุทธประวัติเพราะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะคะต่อมา ขอไข่เขาบอกว่าอะไรเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีโบราณ เรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีโบราณอันนี้ใช่ไหมคะใช่แบบว่า พงศาวดารได้หมายถึงสิ่งนี้ไหมก็ไม่เช่นเดียวกันใช่ไหมคะไม่ได้เกี่ยวกับประเพณีโบราณคือเกี่ยวกับความเป็นมาของประเทศของชาติใช่ไหมต่อมาข้อคอควายนะคะเขาบอกว่าอะไรเรื่องราวทาง ประวัติศาสตร์เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ใช่ไหมใช่นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เลยนะคะต่อไป ข้ององูเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเรื่องราวการทดลองวิทยาศาสตร์ เห็นคำว่าวิทยาศาสตร์ทีนี้ตัดทิ้งได้เลยนะคะเพราะว่าพงศาวดารเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไม่ใช่วิทยาศาสตร์นะจ๊ะเพราะฉะนั้นตอบข้อไหนคะข้อคอควาย ข้อต่อมานะคะเขาบอกว่าอันนี้เขามีเครื่องหมายคำพูดมาเนาะแล้วเขาก็พูดว่าม้าดีต้องเอามือต้องหลังดูก่อน จึงจะรู้ว่าดีม้าดีต้องเอามือต้องหลังดูก่อนจึงจะรู้ว่าดีเขาถามว่าคำว่าต้องนะคะหมายถึงข้อใดต้องนี้นะคะไม่ใช่ต้องเอามือนะต้องหลังก็คือแบบไปสัมผัสหลังใช่ไหมคะเขามีบอกว่าอะไรบ้างแตะหลังจับหลังตีหลังตบหลัง คำว่าต้องหมายถึงอะไรคะหมายถึง แตะนั่นเองนะคะหมายถึงแตะเพราะอะไรเพราะว่าต้องเหมือนมาจากคำว่าแตะต้องนั่นเองนะคะก็คือเป็นคำกริยาอาการนิดนึงที่ไปจับหลังม้าดูนะคะมันก็จะแบบ แตะต้องหลังดูนะคะ ข้ออื่นล่ะข้ออื่นเขาบอกว่าจับไงไปจับไม่ใช่นะคะไปจับหลังม้าไม่ใช่ตีใช่ไหมไม่ใช่ไปตีหลังม้าม้าดีดกระโหลกให้นะคะตบหลังก็ไม่ใช่เช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยตอบข้อกอไก่นะคะแตะต้องนั่นเองนะ ข้อต่อมานะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าข้อใดคือลักษณะของนิทานพื้นบ้าน ข้อใดคือลักษณะของอะไร ของนิทานพื้นบ้านอะไรกันครับเนี่ย ของนิทานพื้นบ้านนิทานพื้นบ้านคืออะไรคะ ก็เป็นนิทานแบบประจำท้องถิ่นใช่ไหมที่มี การเล่าสืบต่อกันต่อมานะคะเล่าแบบปากต่อปากนั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่มีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยว่าเขาบอกว่าอันไหนที่มันเป็นลักษณะของนิทานพื้นบ้านบ้าง เขาบอกว่ากอไก่เรื่องราวที่บันทึกไว้เป็นอักษรใช่ไหมไม่ใช่นะคะ เพราะว่านิทานพื้นบ้านคือการเล่าแบบปากต่อปากไม่มีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ต่อมา ตัวละครมีน้อยคน ตัวละครมีน้อยคน ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ตัวละครมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เช่นเรื่องอะไรมั่ง เช่นเรื่องสังทองใช่ไหมโอ้โห ตั้งแต่เมืองไหนไปถึงเมืองไหนใช่ไหมคะ ตัวละครเพียบเลยเนาะ ต่อมาข้อควาย เนื้อเรื่องสั้น เนื้อเรื่องสั้นจริงไหม เหมือนสังทองเช่นเดิมนะคะ สั้นไหมคะ ไม่สั้นเนาะ แต่ทิ้งไป ต่อมางองู เรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมา เรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมา อันนี้ถูกต้องไหม ถูกต้องนะคะ ก็บอกไปแล้วนะ นิทานพื้นบ้านคือการที่เป็นเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมา ไม่มีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ต่อมานะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าคำในข้อใดมีความหมายต่างจากข้ออื่น มีความหมายที่ ต่างนะคะ ไม่ใช่เหมือนนะ ต่างจากข้ออื่นนะคะ ไปดูกันเลยว่าความหมายข้ออื่นๆเนี่ยมันแปลว่าอะไรแล้วมันมีข้อไหนที่มันแตกต่างนะคะ คงคาสำหรับคำว่าคงคาคำนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าน้ำใช่ไหมคะคำนี้แปลว่าน้ำต่อมาขอไข่เพตรา เพตราแปลว่าอะไรคะ แปลว่าเรือนั่นเองนะคะ เรือหรือว่าสำเภาก็ได้นะคะ เรือสำเภานั่นแหละเนาะลำใหญ่ๆนะคะ เป็นของคนจีนต่อมาชลาลัย ชลาลัย ชลาลัยถ้าเราดูแค่ชอช้างกับลอลิงจะกลายเป็นชนใช่ไหมคะ ใช่ ชลาลัยก็มาจากชนนั่นแหละนะคะ แล้วมันแปลว่าอะไร แปลว่าน้ำนะคะ น้ำเช่นเดียวกัน แล้วอุทกล่ะ อุทกเคยได้ยินไหมคะ อุทกภัย ภัยน้ำท่วม แปลว่าอุทกต้องแปลว่าอะไรคะ แปลว่าน้ำเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้แล้ว เราแยกออกมาแล้วนะคะ ว่าคำไหนแปลว่าอะไรบ้าง เราก็ไปดูนะคะ ว่าอันไหนที่มันแตกต่างจากข้ออื่น ข้อไหนคะ ข้อขอไข่ใช่ไหมคะ เพตราที่แปลว่าเรือหรือว่าสำเภา เพราะว่าคำอื่นเขาแปลว่าน้ำกันหมดเลย ข้อต่อมานะคะ เขาถามว่าคำพ้องความหมายหรือว่าคำไวยพจน์เนี่ยในข้อใดที่แปลว่าช้างนะคะคำไหนที่มันแปลว่าช้างนั่นเองเราก็ไปดูความหมายของแต่ละคำนะคะ พอเรารู้ความหมายทุกคำแล้วเราก็จะได้กาได้ถูกนั่นเองนะคะมาข้อกอไก่นะคะคำแรก อาชาใน อาชาในคำนี้ แปลว่าอะไรคะ อาชาในช้างไหม ไม่ใช่นะคะ อาชาในแปลว่า ม้านะคะอาชาไนยนะแปลว่าม้าก็เหมือนถ้าแยกมาคำเดียวคืออาชาใช่ไหมคะอาชาก็แปลว่าม้าเติมในเข้าไปก็ยังเป็นม้าอยู่นะคะต่อมาขอไข่วานอนวานอนอันนี้เคยได้ยินไหมคะเป็นคำที่ฮิตมากๆเลยสำหรับสัตว์ประเภทนี้นั่นก็คือ ลิงนั่นเองนะคะวานอนคือลิงต่อมา ไอยราไอยรินนั่นแหละไอยราแปลว่าอะไรคะแปลว่า ช้าง คอควายนั่นเองที่มันแปลว่าช้างเนาะเราก็ไปดูงองูก่อนงองูแปลว่าอะไรคะงองูเขาบอกว่าอะไรทวิตใช่ไหมคะทวิตไม่ใช่ทวิตเตอร์นะแต่ว่าคล้ายๆทวิตแปลว่าอะไรคะ แปลว่านก ทวิตแปลว่านกและทวิตเตอร์ยังใช้รูปนกด้วยใช่ไหม น่าสนใจ แต่ข้อไหนคะเอากลับมาที่โจทย์ของเราก่อนข้อไหนที่มันแปลว่าช้างข้อ คอควายนั่นเองนะคะไอยรา ข้อต่อมานะคะเขาบอกว่าคำไวยพจน์คู่ใดที่มีความหมายว่า พระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์นะคะก็คือเขาจะให้คำไวยพจน์เรามาสองคำเนาะแล้วก็แบบเป็นคู่กันคำแรกคือพระอาทิตย์คำที่สองต้องแปลว่าพระจันทร์ประมาณนี้นะคะเราไปดูอันแรกนะคะข้อกอไก่ข้อกอไก่คืออะไรเขาบอกว่า ไตรทิพย์ ไตรทิพย์กับสวง ไม่ใช่สลวงนะคะไตรทิพย์กับสวงคำนี้สองคำนี้แปลว่าอะไรคะคำแรกไตรทิพย์แปลว่า สวรรค์นั่นเองนะคะคำแรกแปลว่า สวรรค์ แล้วคำที่สองล่ะคะสวง สวงก็แปลว่าสวรรค์เช่นเดียวกันแปลว่าทั้งสองคำนี้แปลว่าสวรรค์ไม่ได้แปลว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์เลยเพราะฉะนั้นทำยังไงคะ ตัดออกเลยจ้าตัดออกไปจากสารระบบของเรานะคะ ต่อมา ข้อขอไข่ ข้อขอไข่เฮ้ย ขอไข่เขาบอกว่าสุบรรณกับนาคสุบรรณกับนาคแปลว่าอะไรคะสุบรรณแปลว่าอะไรคะแปลว่าครุฑนั่นเองนะคะครุฑ แล้วนาคล่ะคะนาคก็ตรงตัวเลยนะคะก็คือพญานาคนั่นแหละนะคะเขียนว่านาคได้ไหมได้แหละนะคะแล้วมันแปลว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์ไหมก็ไม่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ตัดทิ้งไป ต่อมาข้อคอควายสุริยากับโสม สุริยากับโสมอันนี้แปลว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์ไหมคะสุริยาคุ้นๆไหมสุริยาสุริยาสุริยันสุริโยอะไรต่างๆนานานั่นแหละนะคะมันก็แปลว่าพระอาทิตย์นั่นแหละนะคะอาทิตย์ติด แปลว่าพระอาทิตย์แล้วคำที่สองล่ะโสมโสมแปลว่าพระจันทร์ไหมแปลว่าพระจันทร์นะคะสำหรับคำว่าโสมนะคะแล้วก็มีคำอื่นๆอีกมากมายเลยน้องๆลองค้นหาดูนะคะ เดี๋ยวสิข้อนี้ถูกต้องไหมถูกต้องนะคะเพราะว่าอะไรเป็นการจับคู่ระหว่างสุริยากับโสมหรือว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์นั่นเองนะคะแต่ว่าไปดูข้ององูกันก่อน ข้ององูนะคะข้ององูเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า สายชนกับเวหาสายชนแปลว่าอะไรแล้วเวหาแปลว่าอะไรคะสายชนก็เป็นสายใช่ไหมชนคืออะไรคะน้ำสายชนก็แปลว่าไม่ใช่สายน้ำนะคะสายชนคือแม่น้ำนะคะมีพ่อน้ำไหมคะไม่มีเนาะต่อมาเวหาคืออะไรคะเวหาเนี่ยแปลได้ทั้งเป็นท้องฟ้าหรือว่าอาจจะแปลเป็นอากาศก็ได้นะคะเวหาหาวประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ อันเนี้ยไม่ใช่แล้วนะคะก็ทำไงคะตัดทิ้งไปเลยนะคะตัดทิ้ง หรือเราก็รู้ข้อที่ถูกอยู่แล้วนะคะข้อไหนคะข้อคอควายนั่นเองนะคะสุริยากับโสมนะคะเป็นคำไวยพจน์ที่มีความหมายว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์ ข้อต่อมานะคะข้อนี้เขาบอกว่าลอ เสียงลอเนี่ยแหละในข้อใดที่ออกเสียงควบกล้ำ ตัวลอนะคะมันอยู่ในคำไหนที่มันออกเสียงแบบควบกล้ำนะคะควบกล้ำคืออะไรคะคือการออกเสียงพร้อมกันใช่ไหมคะพยัญชนะต้น2ตัวที่มันออกเสียงพร้อมกันนะคะ คำควบกล้ำก็จะมีควบแท้กับควบไม่แท้ใช่ไหมคะก็จะแยกออกมาอีกควบแท้ก็จะมีตัวอะไรบ้างคะรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนนั่นเองเนาะควบไม่แท้ก็จะเป็นแบบ พวกซอเสือทอทหารซอโซ่ใช่ไหมคะซอสลาด้วยใช่ไหม นั่นแหละที่ผสมกับที่ควบกับรอเรือนะคะพออ่านแล้วก็จะออกเสียงเป็นตัวเหมือนเดิมนะคะ นั่นแหละกลับมาที่โจทย์ของเรานะคะลอลิงเขาให้เราหาว่าข้อลอลิงในข้อไหนที่มันออกเสียงควบกล้ำนะคะ อ่านออกเสียงควบกล้ำกอไก่หลานหลานอันนี้ได้ออกเสียงแบบหอหีบกับลอลิงพร้อมกันไหมคะไม่ใช่นะคะหลานเนี่ยไม่ได้ออกเสียงควบกล้ำแต่เป็นคำ หอนำนะคะหอนำรออ่านว่าหลอไงหลออานอหลานนะคะไม่ใช่ควบกล้ำนะจ๊ะต่อมาข้อขอไข่คำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่ากลาโหมใช่ไหมคะกลาโหม อันนี้ไม่ได้อ่านว่ากลาแต่อ่านว่ากะลานะคะแล้วมันไม่ได้ออกเสียงพร้อมกันไงแปลว่าอันเนี้ยไม่ใช่นะคะไม่ใช่คำควบกล้ำ ต่อมาข้อคอควายตลาดอันนี้ออกเสียงว่าตลาดใช่ไหมไม่ใช่ตาดเนาะออกเสียงยาก ตลาดนะคะมันเป็นควบกล้ำไหมไม่เป็นเหมือนกันนะคะต่อมาข้ององูคำนี้อ่านว่าอะไรคะกลางกลางใช่ไหมกลางกลางออกเสียงแบบเนี้ยออกเสียงกอไก่กับลอลิงพร้อมกันไหมคะออกเสียงพร้อมกันแปลว่าข้อนี้แหละคือข้อที่ถูกต้องนะคะที่เขาถามว่าลอในข้อใดที่ออกเสียงควบกล้ำก็ตอบเลยงองูอ่านว่า กลางนะคะ ข้อต่อมานะคะเขาถามว่าบทร้อยกรองใดที่ไม่มีคำราชาศัพท์ ไม่มีคำราชาศัพท์นะคะไปดูข้อกอไก่กันเลยข้อกอไก่เขาบอกว่า โน้มพระกายเอื้อมพระหัตถ์มาเจือจุนอันนี้มีคำราชาศัพท์ไหมมีนะคะก็คือพระหัตถ์และหนึ่งแล้วก็พระกายใช่ไหมคะโน้มคงไม่ใช่เนาะโน้มพระกายแล้วก็เอื้อมพระหัตถ์มาเจือจุนสองคำนี้เป็นคำราชาศัพท์เพราะฉะนั้นทำยังไงคะตัดทิ้งหรือกาตัดทิ้งเพราะอะไรเพราะเขาถามหาข้อที่ไม่มีนะคะ ต่อมาข้อขอไข่เขาบอกว่ายามใดทัศเสด็จเยี่ยมราษฎรยามใดทัศเสด็จเยี่ยมราษฎรอันนี้มีคำราชาศัพท์ไหมมีนะคะก็คือคำว่าเสด็จนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็กาทิ้งเช่นเดียวกันนะคะต่อมาข้อคอควาย ข้อคอควายเขาบอกว่าปวงประชาอบอุ่นชื่นฤดูปวงประชาอบอุ่นชื่นฤดูอันนี้มีคำราชาศัพท์ไหม ไม่มีคำราชาศัพท์นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้มีสิทธิ์ที่จะถูกต้องนะคะ ต่อมาแล้วก็ลงไปดูข้องูเขาบอกว่า ใครเจ็บป่วยเดือดร้อนทรงเกื้อหนุนใครเจ็บป่วยเดือดร้อนทรงเกื้อหนุนอันนี้มีคำราชาศัพท์ไหมไม่มีคำราชาศัพท์แต่ว่ามีการใช้คำว่าทรงนะคะไปนำหน้าคำว่าเกื้อหนุนก็เลยทำให้คำว่าเกื้อหนุนเนี่ยเป็นคำราชาศัพท์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถือว่ามีไหมมีนะคะก็เลยต้องตัดทิ้งนะจ๊ะ ส่วนข้อไหนคะคือข้อที่ถูกต้องข้อคอควายใช่ไหมที่บอกว่าปวงประชาอบอุ่นชื่นฤดูนะคะไม่มีคำราชาศัพท์นะ ต่อมานะคะข้อนี้เขาถามว่าคำในข้อใดที่มีความหมายกว้างคำในข้อใดมีความหมายกว้างความหมายกว้างคืออะไรก็แบบพอเราอ่านแล้วมันสามารถเป็นได้หลายอย่างนะคะหลายความหมายแบบ ชาอย่างเงี้ยอาจจะเป็นชาเย็นชามะนาวชานมชาไต้หวันชาไข่มุกประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าเราระบุไปเลยว่าแบบ อย่างเช่นกาแฟเงี้ยเราบอกว่าเป็นกาแฟดำก็คือกาแฟดำไงคงไม่เป็นกาแฟน้ำตาลกาแฟอะไรใช่ไหมคะก็คือเป็นความหมายแคบลงมาแล้วนะคะเราก็ไปดูกันเลย อันแรกชามะนาวชามะนาวเป็นความหมายกว้างไหมคะก็ไม่กว้างแล้วนะก็คือระบุไปแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นชามะนาวแต่ถ้าจะเป็นความหมายกว้างเขาจะพูดว่าอะไรเขาจะพูดว่าชาเฉยๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้กาทิ้งนะคะต่อมาข้อขอไข่ เขาบอกว่าคาปูชิโน่ร้อนแก้วใหญ่หวานน้อยโอ้โหมาเป็นประโยคขนาดนี้ยังจะกว้างอยู่ไหมไม่กว้างแล้วนะคะระบุไปเลยว่าเป็นคาปูชิโน่ร้อนแก้วใหญ่หวานน้อยต้องต่อด้วยไหมว่ากินนี่ค่ะไม่ใช่นะคะ ตัดออกต่อมาข้อคอควายอาหารหวานอาหารหวานอันนี้มีความหมายกว้างไหมคะมีนะคะเพราะว่าอาหารหวานมันมีได้เยอะแยะมากมายไหมมีได้เยอะแยะมากมายแน่ๆนะคะก็ ทุกอย่างนั่นแหละนะคะขนมไทยขนมหวานทุกอย่างนะคะเค้กคุกกี้ไอศครีม รวมถึงพวกชามะนาวชาไอคาปูชิโน่ร้อนประมาณนี้นะคะ ก็คือใช่อาหารหวานหมดเลยนะคะ ต่อมาข้ององูบราวนี่ บราวนี่อันนี้มีความหมายกว้างไหมไม่กว้างนะคะ ก็เป็นขนมชนิดหนึ่งแล้วเนาะ ถ้าแบบจะมีความหมายกว้างก็อาจจะเป็นเค้กเฉยๆก็ได้นะคะ เค้กอะไร เค้กบราวนี่ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าข้อที่มันมีความหมายกว้าง ข้อไหนคะ ข้อคอควายใช่ไหมคะ อาหารหวานนั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าข้อใดไม่จำเป็นในการเลือกหนังสืออ่าน ข้อใดไม่จำเป็นในการเลือกหนังสืออ่านก็คือแบบ เลือกหนังสืออ่านแล้วไม่จำเป็นหรอกที่ต้องใช้ข้อนี้นะคะ เราก็ไปดูข้อกอไก่กันเลย ข้อกอไก่เขาบอกว่า จะต้องพัฒนาความสามารถในการอ่าน ถ้าเราไปเลือกหนังสืออ่านเนี่ย เราจะต้องแบบเลือกที่มันพัฒนาความสามารถในการอ่านของเราใช่ไหมคะ ใช่ เพราะว่าอะไร เพราะแบบ เลือกไปถ้ามันที่มันอันที่มีคำง่ายๆเงี้ยเราก็ไม่ได้พัฒนาใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเลือกอันที่มีคำยากๆเนี่ยเราก็อาจจะได้พัฒนาการอ่านของตัวเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จำเป็นตัดทิ้งจ้า ต่อมาข้อขอไข่เป็นหนังสือที่ชนะการประกวด คือเราจะไปเลือกหนังสืออ่านนะคะ แต่ว่าเราจะเลือกเฉพาะที่หนังสือที่มันชนะการประกวดถูกต้องไหม ไม่ถูกต้องนะคะ ก็คือมันไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องเลือกหนังสือที่มันชนะการประกวดเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็มีสิทธิ์ถูกนะคะ ต่อมาคอควาย คอควายเขาบอกว่า มีโฆษณาเชิญชวนน่าสนใจ มีโฆษณาเชิญชวนน่าสนใจมีโฆษณาเชิญชวนน่าสนใจ อันนี้พอแบบเราเลือกหนังสืออ่านแล้วมีโฆษณามาเชิญชวนให้เราแบบสนใจอย่างเงี้ยมันก็น่าสนใจน่าอ่านใช่ไหมคะ ก็อาจจะเป็นแบบจำเป็นนิดนึงในการช่วยให้เราได้อ่านหนังสือมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาข้ององู มีประโยชน์ต่อผู้อ่านและสังคม มีประโยชน์ต่อผู้อ่านและสังคม อันนี้จำเป็นไหม ยิ่งจำเป็นเลยนะคะ ถ้าอ่านหนังสือที่ไม่มีประโยชน์เราจะอ่านไปเพื่ออะไรนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบขอไข่ใช่ไหมคะ เป็นหนังสือที่ชนะการประกวดนะคะ